วันนี้มาเที่ยวร้านกาแฟนะครับ ไปไหว้พระก็วัดก็ไม่เปิด ไปมาหากาแฟกินดีกว่า แถวนี้ก็อยู่ใกล้ๆวัดศาลพันท้ายนะครับ ครับ โอ้โห ก็ไปดู บรรยากาศภายในร้านครับ เดี๋ยวสั่งกาแฟกิน ผมชอบกินพวกกาแฟอเมริกาโน่แบบไม่ใส่น้ำตาลครับ แล้วก็เพิ่มช็อตเลย ไปที่ไหนก็ปิดนะ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันหยุดนะครับ วันนี้มากินกาแฟ อเมริกาโน่ครับ ลืมบอกเขาว่าไม่ใส่น้ำตาล <laughs> ใส่น้ำตาลมาให้สว่าน แล้วก็มีเค้ก นะครับ เค้กส้ม ผมจะไม่ค่อยกินหวานนะ เพราะ ออกกำลังกายแล้วก็ลีนน้ำหนัก น้ำหนักผมตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบสามกิโล ที่ร้านเขาเปิดเพลงด้วยไม่รู้เสียงจะเข้าในคลิปป่ะไม่รู้ พอละสองคำพอละ ที่ร้านก็มีใช้สิทธิ์คนละครึ่งด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ